นี้ เราอยู่ที่ไหนกัน แมคโคร กินสิลูกหนูไม่อยากกินอ่ะ โอ้ยเบ๊หนูอยากกิน กินเยอะๆนะ กินให้หมดนะ อยากกินโดนัท <laughs> กินเลย โอเคไหนแบบไหนอร่อยแบบนี้เหรอ โอ้ มา มิน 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 เช็ดปากให้แม่หน่อย แป้งขาวเนี่ยดู เช็ดปากให้หน่อย <laughs> ยิ่งเลอะ
อ้าวไอซิ่งเอามาเทใส่นี่
มันใส่ไปอะไร
มันยิ่งอร่อย
ไม่เห็นอร่อยเลย
ตรงนี้
เขาเรียกว่าอะไรไอซิ่งแล้วนะ
น้ำตาลไอซิ่ง
ไม่เห็นอร่อยเลย กินให้หมดนะคะ
คันอ่ะ
คันอะไร
คัน
ไหน อร่อยกันไหม มินอร่อยไหม อร่อยค่ะสิ ติดแล้วนี่ ติดแล้ว
เยอะ พี่ตอนเด็กๆหนูทำให้ดูนะ
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ เหมือนหนูชินเลย หนูชิง ไม่อร่อยเลย
เจ้าหน้าที่ non food operator ค่ะ เจ้าหน้าที่ non food operator ค่ะ คุณสรวิทย์ที่71ค่ะ คุณสรวิทย์ที่71ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยก่อนอันนี้ก็คือ ระหว่างเดินทางนะก็แวะนะคะ ป้าแวะทำธุระนะที่แมคโครนะคะเนี่ย คนนี้ก็บอกว่าจะกินโดนัทนะแม่ เอ้ย อะไรหนูก็อยากกินหมดเลย แม่มีอะไรที่หนูไม่อยากกินเลยเนี่ย
หนูอยากกินข้าว
ฮะ
ไม่อยากกินแต่กินน้ำ
เออน้ำอยู่ในรถนั่นแหละ บอก อยากกินอะไรนะที่แต่ก่อนเราเคยซื้อนะพลอยเขาเรียกอะไร
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสใช่ไหม มามิวกินไหมลูก
ก็ห้องน้ำกัน
อะไร
PCS 2
เข้าห้องน้ำไหม
ที่ด้านล่างแผนกผักค่ะ PCS 2ที่ด้านล่างแผนกผักขอบคุณค่ะ
มันยืด
หืม อะไรมันยืด
ใช่
ไส้มันทะลักแล้วป่ะ
มาปากไฟขาดดำ
<laughs> นี่เราก็เลาะนะ เลาะฮะ ว้าว
อ่า
เอาหยดติ้งแล้วหยดติ้งแล้ว แล้วติงแล้วแล้วติงแล้วเอาไม่ติดมาเลย <laughs> เฮ้ย ไม่ติดมาเลยเนี่ย โอ้ย ย้อยแล้วย้อยแล้วพี่พลอย ย้อยแล้ว มินมินมิน
ใต้มือ
โอ้ กินเยอะๆจะได้ โตเหมือนพี่พลอย
อร่อย
อร่อยโอ้ยอร่อยแท้แล้ว อร่อย
ปล่อย
อร่อย อร่อยจังเลย
ไม่ได้
เสียงอะไรอ่ะ เสียงรถฉุกเฉิน ตอนนี้หมดคู่แข่งแล้ว พี่พลอยไปไหนแล้วพี่พลอยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วก็สุกโจมตี <laughs> มินแน่ใจนะไม่เข้าห้องน้ำอ่ะ แน่ใจนะ โอเค แน่ใจนะ เพราะเดี๋ยวถ้าไปกลางทางได้ลงกลางทางเลยนะเราน่ะ
PCS 1ที่แคชเชียร์ที่10ค่ะ PCS 1ที่แคชเชียร์ที่10
ไปเลย ไปเลยไปลูก ไม่เดินมานี่เลย ไม่ได้ ไม่ได้
เห็นไหมมันเปื้อนจมูกหนูเลย
ไม่เป็นไรเราไปล้างนี่ไงล้างในน้ำน่ะ ไปไป โอ้ไปให้แม่ล้างให้ไป โอ้ป้าคนน่ะน้ำกับพี่แอนน่ะไปแอนล้างมือให้หนูหน่อยค่ะ
มาตรงนี้
ล้างเลยไปลูกไป ล้างปากด้วยนะ โอ้นี่นะคะ ขนไปเต็มคันรถเลย ของฝากจากตาชาญนะคะ ฟักทอง
กูเอาหนีลงก่อน รถเน่า กลัวไปนี่ ไปไหนคะ
โดนรถเขานะ เดี๋ยวมันโดนรถเขานะตัวเอง ตัวเอง
เดี๋ยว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 ออกมาก่อน ออกมาทางนี้ก่อน เอามาพี่ นี่นั่งข้างหลังบอก ฮะข้างหลังนี่แค่กี่ขา
ฮะ
นั่งแถวพอเปล่า
อยู่รถอยู่รถ
ระวังรถนะ
โอเคค่ะ
เอาพวกขวด
ป้าก็ซื้อของใช้นะคะที่จำเป็น อย่าเพิ่งเข็นนะลูก
มาเลยไม่เต็มโลกก็เต็มโลกมากเลยตอนเมื่อไปกรุงเทพ
เออคำถอยหลังก็หลายอยู่เด้
กรุงเทพมาจากกกอกก็ต้องเดี๋ยวไปกรุงเทพ
ระวังมันโดนรถเขา หอมอยู่แล้ว
เน้นอย่าซุกอย่าซุก อย่าซุก
แล้วก็เลิกเอาแล้วเลิกกันมา
ไม่เอา
คือเฮาเนี่ย
หนูอยากเอาตู้
เดี๋ยวค่อยไปเอาหนูจะมานั่งหลังเหรอ หนูจะมานั่งหลังเหรอ
ปัดเจเจปัดเจเจเจ
<laughs>
ปัดเจเจ
นั่งกับพี่พลอย
เฮ้ยค่อยซุกไว้อยู่
ไหนแล้วของหนูล่ะ
นู่นโดนัท
หนาจะแง่มเลย
ดูนะ
ซื้อโดนัทแล้ว
พี่บอยไม่ยิ้มเลยนะ
เอานี่ไง แล้วของนั้นของแม่เอาเจอกระเป๋านะแอนเจอกระเป๋า อะไรมาใส่
อย่าทำลูกเดี๋ยวมันโดนรถเขาเราได้ไม่มีตังค์เสียเงินให้เขาแล้วเขาเอาตำรวจมาจับเราเลยนะ โอเคไหมเข้าใจไหม เนี่ยเดี๋ยวเขาตำรวจมาจับเขาไม่ให้เรากลับนะเนี่ย
คุณไปนั่งเลยจ้าขึ้นไปเลย
ไปค่ะผู้โดยสารโปรดทราบขึ้นรถค่ะสำหรับที่นี้มานี่ค่ะ
ผมไปไหน
รักพี่ปอยที่สุดเลยเอาละได้ป้าคุณน่ะ
ขนมนี่
<laughs>
พลอยก็งอนอยู่พี่พลอยงอนง้อพี่พลอยก่อนนะคะ
โอเค